สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับช่องรู้เล่ทันเหลี่ยมกฎหมายนะครับวันนี้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องกรณีรถหาย ถูกขโมยนะครับหรือว่ารถถูกยักยอกนะครับการไปแจ้งความต้องได้รับมอบอำนาจจากผู้ให้เช่าซื้อหรือว่าไฟแนนซ์หรือไม่อย่างไรนะครับมีหลายท่านสอบถามเข้ามานะครับ ผมให้คำแนะนำดังนี้นะครับว่ากรณีที่ผู้เช่าซื้อนะครับซื้อรถแล้วนะครับปกติส่วนมากนะครับก็จะไม่ซื้อเงินสดกันนะครับถ้าซื้อเงินสดกรรมสิทธิ์ก็จะโอนไปทันทีนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับแต่กรณีที่เกิดปัญหาคือว่ากรณีผ่อนนะครับการผ่อนนะครับกรรมสิทธิ์ในรถยังเป็นของไฟแนนซ์หรือว่าผู้ให้เช่าซื้ออยู่นะครับผู้เช่าซื้อมีหน้าที่ผ่อนชำระค่างวดเป็นงวดงวดนะครับเมื่อผ่อนชำระครบตามสัญญากรรมสิทธิ์ถึงจะโอนให้แก่ผู้เช่าซื้อนะครับ กรณีการผ่อนนะครับบางคนนะครับโชคร้ายนะครับผ่อนไม่ไหวนะครับก็คือต้องมีหน้าที่คืนรถให้แก่ไฟแนนซ์นะครับแต่บางคนนะครับผ่อนครบตามสัญญาก็โชคดีไปนะครับมีบางท่านนะครับซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับ ระหว่างที่ผ่อนรถถูกขโมยนะครับรถหายหรือว่ารถถูกยักยอกนะครับก็เป็นหน้าที่ของผู้ครอบครองรถหรือว่าผู้เช่าซื้อนะครับที่จะไปแจ้งความนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ครอบครองและก็ใช้ประโยชน์ในรถนะครับเมื่อไปแจ้งความแล้วปรากฏว่านะครับมีเจ้าหน้าที่บางท่านที่เข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับว่าต้องได้รับมอบอำนาจจากผู้ให้เช่าซื้อหรือว่าไฟแนนซ์ก่อนถึงจะรับแจ้งความนะครับเป็นการเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าผู้เช่าซื้อนะครับเมื่อได้ครอบครองใช้ประโยชน์ในรถที่เช่าซื้อแล้วนะครับ ถ้ารถหายถูกขโมยหรือว่าถูกยักยอกนะครับตามกฎหมายแล้วหรือว่าแนวคำพิพากษาศาลฎีกานะครับถือว่า ผู้เช่าซื้อนะครับเป็นผู้เสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดอาญาฐานใดฐานหนึ่งตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา2วงเล็บ4นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะไปแจ้งความได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องได้รับหนังสือมอบอำนาจจากผู้ให้เช่าซื้อหรือว่าไฟแนนซ์นะครับก็ให้เข้าใจตรงกันนะครับเคยมีคำพิพากษาศาลฎีกาตัดสินมาแล้วนะครับเป็นฎีกาที่ 8980/2555 และฎีกาที่ 2841/2562 ซึ่งฎีกาทั้งสองนี้นะครับก็วินิจฉัยไปในแนวทางเดียวกันนะครับว่ากรณีผู้เสียหายซึ่งเป็นผู้เช่าซื้อนะครับรถหายหรือว่ารถถูกยักยอกนะครับก็สามารถที่จะไปแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ได้โดยตรงนะครับโดยไม่ต้องได้รับมอบอำนาจจากผู้ให้เช่าซื้อหรือว่าไฟแนนซ์นะครับถือว่าเป็นผู้เสียหายนะครับฉะนั้นนะครับก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะครับเวลาที่เราไปแจ้งความแล้วเจ้าหน้าที่บางท่านไม่เข้าใจหรือว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับก็สามารถที่จะโต้แย้งหรือว่ายกแนวคำพิพากษาศาลฎีกาที่ผมกล่าวได้นะครับ ยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทางช่องรู้เล่ทันเหลี่ยมกฎหมายด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ